เรื่องเล่าคุณตา
คืนหลงป่า เฮ้ย หยุดก่อนสิ ไอเดชตะโกนเสียงดังตอนที่เรากำลังเดินท่ามกลางป่าทึบ เราคือกลุ่มเพื่อนห้าคนที่ตัดสินใจมาลุยเดินป่าลึกกันในช่วงวันหยุด พวกเราคิดว่าแค่เดินเล่นในป่าไม่น่าจะมีอะไรมากมายหรอกครับ คิดแค่ว่าจะไปดูธรรมชาติบรรยากาศเย็นๆแบบนี้คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกใช่ไหมครับ แต่ผิดแล้วครับ ผมคือหมวดวุฒิคนหนึ่งในกลุ่มที่ถูกตั้งหน้าที่ให้ดูแลการเดินทางในคืนนี้ และผมก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะธรรมดาแล้ว หมวดวุฒิหยุดยืนเถอะช่วยดูแผนที่ทีสิไอเดชบอกพร้อมกับมองไปที่แผนที่ที่เราถืออยู่ในมือ มึงก็รู้ว่าเราหลงทางแล้ว พวกเราควรจะหาทางออกจากป่านี้ก่อนดีกว่า ผมพูดออกไปความรู้สึกเริ่มไม่ค่อยดีตั้งแต่ที่เราเริ่มเดินเข้าไปลึกขึ้นในป่า แต่ที่มันน่ากลัวที่สุดคือเสียงป่าที่เริ่มเงียบลงไม่ได้ยินเสียงสัตว์ป่าหรือเสียงนกที่เคยได้ยินขณะเริ่มเดินเข้าไป ไม่เป็นไรนะเราแค่หลงทาง หมวดต้นบอกเสียงเบาพยายามทำใจให้สบาย แต่เราก็เดินมานานแล้วนะไม่น่าจะหลงขนาดนี้เลย ไอเดชพูด ตอนนั้นผมก็เริ่มสงสัยเหมือนกันครับ มันเริ่มมืดลงแล้ว แถมไม่มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าตรงไหนเป็นทางออกเลย เดินไปเถอะยังไงเดี๋ยวมันต้องมีอะไรที่ทำให้เราหาทางออกได้บ้าง จ่ามิ่งพูดขึ้นท่าทางยังคงไม่วิตกกังวลเท่าไหร่ มึงว่ามันจะไม่แปลกไปเหรอ ผมถามขึ้นแต่ก่อนที่จะตอบอะไรทุกคนก็เงียบไป เหมือนกับว่ามีบางอย่างรออยู่ในความเงียบ มันรู้สึกได้ว่าเรากำลังถูกตาม หมวดวุฒิทำไมกูรู้สึกเหมือนมีใครตามมาข้างหลังวะไอเดชพูดเสียงเบา ใครตามมึงคิดมากไปแล้วไอเดชจ่ามิ่งหัวเราะขำๆแต่เสียงนั้นกลับไม่มีความมั่นใจเท่าที่ควรจะเป็น พวกมึงได้ยินไหม หมวดต้นถามเสียงต่ำ ตอนนี้ทุกคนต่างก็เงียบได้ยินไหมครับ มันเหมือนจะมีเสียงบางอย่างอยู่ข้างหลังเราเหมือนกันแต่ไม่ใช่เสียงที่เป็นธรรมชาติ เสียงฝีเท้า แต่มันไม่ใช่เสียงของพวกเรา พวกมึงฟังดีๆเสียงอะไรแบบนี้มันแปลกๆ ผมกระซิบไปพยายามไม่ให้เสียงมันแตกตื่นเกินไป เสียงอะไร มึงได้ยินอะไร ไอเดชถามผมไม่ตอบแต่ให้สัญญาณให้ทุกคนหยุดเดิน เสียงนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับใครบางคนกำลังเดินตามเรา เราพวกเรากลับกันเถอะ ผมพูดเสียงตะกุกตะกัก แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ มันปรากฏอยู่ในระยะสายตาของเรา เงาเหมือนร่างของคนหนึ่งที่เดินตามเราออกมา เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวมชุดขาวท่ามกลางความมืดแต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกคือหน้าของเธอไม่มีกล้ามเนื้อแค่ผิวขาวๆตึงๆและไม่มีตา มึงเห็นไหม มันคือใครวะ ไอเดชถามเสียงสั่น อย่าหันไปผมตะโกนขัดขึ้นแล้ว พยายามจะเดินหนีแต่มันเหมือนมีแรงบางอย่างดึงให้เราไม่สามารถไปไหนได้ ตอนนี้ทุกคนในกลุ่มเริ่มตกใจแล้วครับมันกลายเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหักห้ามได้พวกเราหันหลังและพยายามวิ่งกลับไปแต่เมื่อหันไปเหมือนว่าเราไม่สามารถกลับไปได้ ท่าทางทุกอย่างเริ่มไม่เหมือนเดิม ป่าทึบที่เคยรู้สึกว่าเดินไปง่ายๆกลับกลายเป็นกับดักที่พวกเราหลบไม่พ้น ทำไมมันไม่เหมือนเดิมทำไมมันเหมือนกับว่าเราเดินวนอยู่ในที่เดิมไอ้เดชร้องเสียงลั่น และตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงนั้นเสียงเหมือนเสียงของใครบางคนที่พูดเบาๆไปกับฉันสิมาที่นี่ เฮ้ย มันเรียกอะไรเราอยู่หรือเปล่าหมวดต้นพูดเสียงสั่น มันคงแค่เสียงลมผมพยายามพูดปลอบใจแต่สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมต้องเชื่อในสิ่งที่มองเห็น ร่างของผู้หญิงที่สวมชุดขาวนั้นกำลังเดินเข้ามาใกล้ไม่มีทางหนีแล้ว อย่าไปหันหลังอย่าไปฟังเสียงนั่นผมตะโกนให้ทุกคนหยุด เราพยายามเดินทางออกไปแต่เหมือนกับเส้นทางมันตัดขาดไปแล้วทุกอย่างเริ่มมืดจนไม่เห็นอะไรเลย เสียงของผู้หญิงนั้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆมาที่นี่ จนกระทั่งผมมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มันคือวงกลม วงกลมที่เต็มไปด้วยเงาของต้นไม้ล้อมรอบจนไม่สามารถมองเห็นทางออก เหมือนกับเราอยู่ในจุดที่ถูกล้อมโดยเงามืด อะไรนะพวกมึงเห็นสิ่งนี้ไหมไอเดชตะโกน ตอนนั้นผมรู้แล้วว่าเรากำลังอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่ เราเริ่มหาทางออกแต่แล้วก็เหมือนกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นทางออกก็หายไปทุกครั้งที่เราวิ่งไป มันเหมือนกับว่าป่าแปรสภาพเองได้ทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหว จนกระทั่ง ไปกันเถอะเสียงนั้นกระซิบออกมาเบาๆแต่ชัดเจน ทันใดนั้นเสียงทุกอย่างก็เงียบหายไปทุกคนยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความมืดและร่างของผู้หญิงชุดขาวก็หายไป เรากลับมาออกจากป่าได้ในที่สุดครับแต่พวกเราก็รู้ดีว่า สิ่งที่เราเจอในคืนนั้นไม่ใช่แค่ป่าทั่วไป มันคือคืนหลงป่าที่พวกเราจะไม่มีวันลืมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณจะกล้าไปเดินในป่าลึกๆที่อาจมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือคุณคิดว่าเรื่องนี้อาจแค่เรื่องเล่าแต่บอกเลยครับว่าบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าไม่จริงอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดใบหน้ายิ้มพร้อมเขาบนหัว
เรื่องเล่าคุณตา